บทที่ 136 อดีตหลังจากคุณนายหลิวฟื้นขึ้นมาแล้วได้ยินว่าเรื่องทั้งหมดนี้ฮ่องเต้แกล้งแสดง ก็ทำเอานางโมโหแทบบ้าเมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยว่าฝ่าบาทจะคุณนายหลิวไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว กลับเป็นผู้ดูแลหลิวที่พูดแทนนางว่าไร้ยางอายครั้งนี้เขาโมโหจริงๆคนที่ไร้ยางอายนั่นตัวเองแกล้งป่วยก็ช่างเถอะดันขวางไม่ให้ใครเข้าออกอีกใครจะรู้ว่าตอนที่เขาได้ยินผิงกงกงบอกว่าคุณนายหลิวล้มพับอยู่หน้าประตูวังนั้น ในใจเขาเป็นห่วงนางแค่ไหน หมอหลวงนั่นก็ทำงานชักช้า หากมิใช่เพราะอยู่ในวังหลวงเขาคงจะลาก คนที่นอนอยู่บนเตียงนั่นลงมา กระทืบไปแล้ว เห็นท่าทาง ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกับสีหน้าบึ้งตึงเช่นนั้นแล้วคุณนายหลิวก็ยิ้มอย่างจนใจข้าได้ยินหลี่มามาบอกว่า ฝ่าบาทเคยเสด็จมาแล้วแต่ว่าถูกเจ้าขวางไว้เมื่อเช้านางตื่นมา หลี่มามาบอกว่า ตอนที่จื้อจือ เลิกจากประชุมราชการตอนเช้าฝ่าบาทก็เสด็จตามมาด้วย เพียงแต่พอจื้อจือเข้าบ้านมาเขาก็สั่งคนใช้ว่า ให้ปิดประตูทั้งยังกำชับว่าวันนี้จวนอัครมหาบดีไม่รับแขกไม่ว่าใครก็มิให้เปิดประตู โดยเฉพาะฝ่าบาทที่ตามหลังเขามา ดังนั้นนี่ จึงเป็นครั้งแรกที่ฮ่องเต้ถูกคนขวางไว้อยู่นอกประตู แต่กระนั้นพระองค์ก็มิกล้าโมโหอีก จึงเสด็จกลับวังไปอย่างเหนื่อยหน่ายผู้ดูแลหลิวตอบสั้นๆฝ่าบาทแค่เสด็จมาเดินเล่นไม่ได้จะมาบ้านพวกเราหรอกนี่เป็นการโกหกชัดๆตอนที่เขาปิดประตูอยู่นั้น ทั้งๆที่ฮ่องเต้ก็ก้าวขึ้นมาบนบันไดหินแล้ว จากนั้นก็เห็นประตูปิดลง โดยที่ตนทำอะไรมิได้ หลี่มามา ยังบอกอีกว่าคนใช้ที่ปิดประตูผู้นั้นถูกฝ่าบาทจ้องเสียกลัวจนเขาอ่อนไปหมดพอปิดประตูลงก็ล้มอยู่กับพื้นหนำซ้ำยังถูกจื้อจือด่าอีกว่าโง่นักทำเอาคนใช้คนนั้น อยากร้องไห้แต่ก็ไร้น้ำตา เมื่อได้ยินหลี่มามา เล่าเรื่องพวกนี้คุณนายหลิวแม้จะรู้สึกกังวล แต่ก็รู้สึกอบอุ่นนี่คือการแก้แค้นแทนนางสินะ และแล้วนางก็ย้อนนึกถึงครั้งนั้น ตอนที่หลิวจื้อจือปกป้องนางเมื่อ20 ปีก่อน ตอนนั้นพวกเขาแต่งงานกันมาหลายปีแล้วหลิวหลงก็5 ขวบแล้วหลิวจื้อจือเพิ่งได้ ดำรงตำแหน่ง อัครมหาเสนาบดีครั้งนั้นนางพาหลงเอ๋อไปร้านลี่ซิ่ว หาเหอซิ่วผู้เป็นพี่สาว บังเอิญเจอกับฮูหยินของขุนนางหลายคน นางแทบจะไม่เคยเข้าร่วม งานเลี้ยงของบรรดาฮูหยินเหล่านี้ จึงไม่คุ้นเคยกับพวกนางนัก สุดท้ายนางก็ถูกคนจงใจใช้งานแถมยังเอ่ยคำพูดไม่น่าฟังอีกมาก พูดเสียจนนางตาแดงยามนั้น หากไม่ใช่เพราะพี่สาวรั้งเอาไว้ นางก็คงจะตีกับผู้อื่นไปแล้วครั้นพอจื้อจือรู้เข้าก็ขี่ม้าพุ่งไปที่บ้านของใต้เท้าคนหนึ่งจะให้คนมาขอโทษนาง เพื่อเรื่องนี้ พวกเขาถึงกับวุ่นวายไปจนถึงในวัง ฮ่องเต้ในเวลานั้นแม้จะทรงโปรดความสามารถของหลิวจื้อจือแต่ก็อยากใช้เรื่องนี้เตือนมิให้เขาวู่วามเช่นนั้นอีกพระองค์จึงรับสั่ง ให้เขาทบทวนตัวเองอยู่ในบ้านใครจะรู้ ว่าหลิวจื้อจือลาออกจากราชการทันทีองค์รัชทายาทกล่อมอย่างไรก็ไม่ยอมเขาจึงพานางและหลงเอ๋อ กลับมาที่เมืองชิงเหอ ใครจะรู้ว่าจากไปครานี้ก็เป็นเวลา20 ปีแล้ว คิดอะไรอยู่ ไม่มีอะไรคุณนายหลิวส่ายหน้าแค่ย้อนนึกถึงตอนนั้น ที่เจ้าไปหาใต้เท้าเฉินแคกผู้ดูแลหลิวไออย่างไม่เป็นธรรมชาติ เรื่องก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว นางมองออกว่าเขาอาย จึงยิ้มไม่พูดอะไร ในห้องเงียบลงทันทีทำเอาผู้ดูแลหลิวรู้สึกไม่ชินเขามองคุณนายหลิว นางหลับตาอยู่ เหมือนจะหลับไปแล้วเขายื่นมือลูบแก้มนาง นิสัยอารมณ์ร้อนในตอนนั้น ของเหอหลีถูกขัดเกลา ด้วยโลกใบนี้จนกลายเป็นสงบเสงี่ยม แล้วจู่ๆเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่ากลับมาเมืองหลวงก็เกือบคระอึงปีแล้ว นอกจากเรื่องของร้านจินซิ่วคุณนายหลิวก็ไม่เคยออกจากบ้านเลย ทั้งยังไม่มีสหายที่ไหน พระชายรัชทายาท ในอดีตได้กลายเป็นฮองเฮาเหอซิ่วก็ไม่รู้อยู่ที่ใดกลับมาตั้งนานก็ไม่ได้เจอ พอมาคิดดูดีๆที่เมืองหลวงนี้ นางถึงกับหาคนคุย ไม่ได้เลยนอกจากสองคนนี้หลีเอ๋อ มือเขาลูบผ่านจอนผมสีขาวคุณนายหลิวเขายังไม่มีผมงอกขึ้นเลยผู้ดูแลหลิวรู้สึกว่าตนเองเหมือนเป็นหนี้คุณนายหลิวมากมายนัก ตอนที่หลิวหลง เดินเข้ามาในห้องคุณนายหลิวนั้นก็เห็นผู้ดูแลหลิว พิงหัวเตียงหลับไปส่วนคุณนายหลิวนอนอยู่บนเตียงหลับไปเช่นกันคำพูดที่ติดอยู่ตรงปาก จึงต้องกลืนกลับลงไปอีกครั้งหลิวหลงยกยิ้มมุมปากปิดประตูลงเบาๆแล้วกลับไปยังเรือนของตนเอง บทที่137ถูกปล้นหลังจากสถานการณ์ ในเมืองหลวงสงบลงคุณนายหลิวก็เขียนจดหมายให้พวกติงหวัน เพียงแค่พูดเรื่องสำคัญ ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับวังหลวงก็เล่าบ้างแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เรื่องหลักที่กล่าวถึง คือหลังจากองค์ชายรอง ได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาท ร้านจินซิ่วอาจจะเกี่ยวข้องกับวังหลวงแต่ว่าติงหวันกลับมิได้กังวลอะไรแม้จะบอกว่าอยู่ข้างฮ่องเต้ เหมือนอยู่ข้างเสือ แต่ขอเพียงใช้ดีๆเสือก็ไม่ต้องกลัว เพียงแต่ในเมื่อเมืองหลวงปลอดภัยแล้วเช่นนั้น เจ้าอวินเอ๋อก็ต้องกลับไปแล้ว ฝั่งร้านจินซิ่วนั้น จะให้คุณนายหลิวดูแลอยู่ตลอดก็คงมิได้ อีกอย่างเจ้าชิงหยางและเจ้าโยชก็ยังอยู่ในเมืองหลวง นางเองก็ไม่อาจรั้งอยู่ที่นี่นาน ตรงประตูเมืองชิงเหอ ที่ที่พวกเขาส่งผู้ดูแลหลิวและคุณนายหลิวในตอนแรกติงหวันและน้าสุยยืนอยู่ตรงนั้น มองรถมาที่ค่อยๆไกลออกไป ในใจรู้สึกเศร้าขึ้นมาเจ้าอวินเอ๋อกลับเมืองหลวง ซูหยวนอัน และคู่สามีภรรยาเถี่ยต้าน ส่งนางไปพร้อมกัน อันที่จริงก็นับว่าเป็นการไปดูร้านจินซิ่วที่เมืองหลวง แล้วซื้อผ้าที่ในเมืองไม่มีหรือพวกเขาหาไม่ได้กลับมา นี่เป็นสิ่งที่ติงหวันพูด ครั้งที่แล้วพวกเขาเพียงแค่ไปดูไม่ได้ซื้ออะไร ที่จริงติงหวันก็อยากไป เพียงแต่ซูหยวนอันบอกว่า อย่างไรก็ไม่ให้ นางจึงไม่ได้ไป เสี่ยววันกลับไปเถิดนะสุยเห็นติงหวันยังจ้องมองรถม้าที่ลับสายตาไปแล้ว จึงโน้มน้าวนางอือ ติงหวันมองเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนค่อยๆกลับเข้าบ้าน โดยมีน้าสุยคอยประคองติงอวีที่อยู่ในบ้านกำลังปักงานอยู่เหยาๆและเย่าๆยังคงวิ่งเล่นไปทั่วเช่นเดิม ส่วนเสี่ยวหูยังตามอยู่หลังพวกเขากลัวพวกเขาจะหกล้มทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ก็มีบางอย่าง ที่ไม่เหมือนเดิมเช่นกันใช่แล้วซูหยวนอันจากไปแล้ว หลายวันต่อจากนั้นแม้จะมีติงอวีอยู่เป็นเพื่อนนาง เด็กทั้งสามคนก็วิ่งมาเล่นกับนางอยู่บ้าง แต่ติงหวันก็ยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างบางครั้งนางอ่านหนังสืออยู่ อ่านไปก็หยุดอ่านเอาดื้อๆเงยหน้ามองประตู แล้วก้มหน้าอ่านต่อทุกคนต่างเห็นภาพนี้อยู่ในสายตาและร้อนรนอยู่ในใจ ทุกคนต่างรู้ว่าติงหวันป่วยเป็นโรคคิดถึง เพราะถึงอย่างไรไปกลับคราวนี้ก็ต้องใช้เวลา10 วัน กอบกับซื้อของอีกขากลับมาลากของกลับมาด้วยย่อมเดินทางได้ไม่เร็วนักไม่มีทางกลับมาได้เร็ว กว่าครึ่งเดือนกว่าแน่นอนและนับตั้งแต่พวกเขาเข้ามาในร้านปักเย็บติงหวันและซูหยวนอันก็ไม่เคย แยกจากกันนานขนาดนี้ ตอนนี้นางยังตั้งครรภ์อีก ย่อมคิดถึงเขามากเป็นพิเศษแต่รู้เช่นนี้แล้วจะทำอย่างไรได้ ยังดีที่เวลาไม่ถือว่านานครึ่งเดือนผ่านไปเร็วมาก เพียงแต่คนที่ติงหวันเฝ้ารอ ก็มิได้กลับมา ตอนที่หลี่เถี่ยต้านและชุนเอ๋อถูกคนส่งกลับมาที่ร้านจินซิ่วนั้น ทั้งตัวมีแต่เลือด สลบสลายไม่ได้สติ เมื่อเห็นสภาพของสองคนนั้นคนที่ร้านจินซิ่วต่างสถานใจคนที่ส่งพวกเขากลับมา คือท่านหมอหูในเมืองซึ่งก็คือหมอที่ตรวจติงหวันผู้นั้นเขาไปเจอชุนเอ๋อและหลีเถี่ยต้าน ที่ตีนเขาเข้าระหว่างไปเก็บสมุนไพรบนเขาพวกเขาเดินเซไปเซมาอาจเพราะเจอคนรู้จักแล้ว จึงโล่งใจชุนเอ๋อยังไม่ทันได้พูดอะไรออกมาก็เป็นลมไป บังเอิญเจอกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่ขับเกวียนมาตลาดในเมือง ทั้งสามคนจึงช่วยกัน ยกชุนเอ๋อและหลี่เถี่ยต้านขึ้นเกวียนถึงได้ลากกลับมา ยกพวกเขาสองคนไปที่หลังร้าน แล้วให้ท่านหมอหูดูก่อนซุนอีมองชุนเอ๋อและหลี่เถี่ยต้าน ที่ยังคงสลบอยู่ แล้วขมวดคิ้วพูดขึ้นอือติงอวีพยักหน้าคนทั้งหลายก็ช่วยกันยกทั้งสองคน ไปที่หลังร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ท่านหมอหูที่กลับไปเอาล่วมยามา ก็กลับมาพอดี เขาจับชีพจร ให้ชุนเอ๋อก่อน จากนั้นตรวจรอยแผลบนร่างกาย ของหลี่เถี่ยต้าน แล้วพูดว่า ชุนเอ๋อแค่ตกใจเท่านั้นร่างกายมิได้บาดเจ็บอะไรกลับเป็นเถี่ยต้าน ที่หลังและแขนมีรอยถูกฟัน แต่ไม่ได้สาหัสมากทุก3 วันข้าจะมาเปลี่ยนยาให้รอบหนึ่ง จากนั้นข้าจะสั่งยาเล็กน้อยพวกเจ้าไปเอากับข้าท่านหมอหูพูดจบซุนอีก็ไปเอายากับเขาที่ร้านน้าสุยท่านว่าพวกเราจะปิดเสี่ยวหวันไว้ก่อนหรือไม่ติงอวีมองทั้งสองคน ที่ยังคงสลบบนเตียงอยู่ แล้วพูดกับน้าสุยที่อยู่ข้างๆไม่รู้สิ ดูท่าทางเช่นนี้พวกเขาคงเจอโจรภูเขาเข้าให้แล้วรอให้พวกเขาฟื้นก่อนค่อยว่ากันเถอะ น้าสุยถอนหายใจ ความคิดถึงของติงหวัน ที่มีต่อซูหยวนอันทุกคนล้วนเห็นอยู่ในสายตาเวลานี้หากบอกนางปุบปับ เกรงว่านางจะรับไม่ไหว อารมณ์ของติงอวีก็ไม่สู้ดีนัก หากซูหยวนอันเป็นอะไรขึ้นมา จริงๆติงหวันคงนั่งไม่ติดแน่ๆปิดบังอะไรค่าเสียงที่ดังขึ้นกระทันหันทำเอาทั้งสองคนตกใจ พอหันกลับมามองก็เห็นติงหวันเอามือข้างหนึ่งกุมท้อง มืออีกข้างพิงประตูสีหน้าขาวซีด ข้างหลังมีนางไฉยืนหน้าเสียอยู่ติงอวีและน้าสุยสบตากัน ว่าแล้วว่าปิดไม่อยู่จริง บทที่138ต้นสายปลายเหตุเสี่ยวหวันติงอวนีเรียกเบาๆติงหวันสายหน้ากระตุกมุมปาก เผยรอยยิ้มที่ไม่นับว่าน่าดูนัก พี่รองข้าไม่เป็นไร แล้วมองชุนเอ๋อและหลี่เถี่ยต้าน ที่อยู่บนเตียง ถามว่าชุนเอ๋อและพี่เถี่ยต้าน ยังดีอยู่หรือไม่อือติงอวีพยักหน้าท่านหมอหูได้ดูแล้วไม่ได้เป็นอะไรมากพักผ่อนไม่กี่วันก็ดีขึ้นแล้วติงหวันนั่งกลับไปที่เก้าอี้ไม่ได้พูดอะไรอีกท่าทางเช่นนั้นของนาง บอกทุกคนว่า นางจะอยู่ที่นี่รอพวกชุนเอ๋อฟื้นนิสัยของติงหวันทุกคนต่างรู้ดี จึงไม่มีใครกล่อม เพียงรอเป็นเพื่อนนาง จนถึงกลางดึกชุนเอ๋อที่อยู่บนเตียงก็ฟื้นขึ้นมาในที่สุดชุนเอ๋อเจ้าฟื้นแล้วหรือติงอวีนั่งอยู่ข้างเตียง จึงเป็นคนแรก ที่สังเกตเห็นชุนเอ๋อว่าลืมตาอืออาจเพราะสลบไปนานเสียงของชุนเอ๋อจึงแหบแห้งนางไฉรีบรินน้ำป้อนนางแคกแคกอาจเพราะชุนเอ๋อ รีบดื่มเกินไปน้ำกว่าครึ่งล้วนหกอยู่บนผ้าห่มติงอวีรีบลูบหลังนาง แล้วพูดว่าไม่ต้องรีบๆค่อยๆดื่มชุนเอ๋อส่ายหน้า นางมองติงหวัน ที่อยู่ข้างเตียงแล้วพูดว่าติงหวันรีบให้คนไปช่วยหยวนอัน เขาถูกโจรบนภูเขากระดูกจับไปแล้วคำตอบนี้แม้อยู่ในความคาดหมายติงหวันอยู่แล้ว แต่ร่างของนาง ก็ยังคงสั่น หากมิใช่เพราะน้าสุยที่อยู่ข้างๆประคองไว้เกรงว่านางคงจะล้มไปแล้ว ติงหวันพยายามตั้งสติ แล้วยืนตัวตรงพูดว่าชุนเอ๋อเจ้าเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด มาให้ข้าฟังอย่างละเอียด ได้ชุนเอ๋อพยุงตัวนั่งพวกเราบรรทุกผ้าชั้นดีมา สองคันรถหลังออกมาจากเมืองหลวงก็กลับตามทางเดิม นี่ หยวนอัน พรุ่งนี้เช้าก็ถึงเมืองชิงเหอแล้วไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอกพักผ่อนก่อนเธอชุนเอ๋อและหลี่เถี่ยต้านนั่งอยู่นอกรถม้า แล้วพูดกับซูหยวนอัน ที่เดินอยู่ข้างหน้าขึ้นมา ซูหยวนอันเห็นท้องฟ้า ยังสว่างอยู่จึงพูดว่าก็ดีข้างหน้ามีศาลเจ้าเทพภูเขาพวกเราเข้าไปพักสักครู่แล้วกะหลี่เทยอต้าน มองไปตามที่เขาชี้ก็เห็นมีศาลเจ้าอยู่ จึงพยักหน้าเห็นด้วย แล้วทั้งสามคนก็ขับรถไปที่ศาลเจ้าแห่งนั้นครั้นเข้ามานั่งในศาลเจ้าแล้วหลี่เถี่ยต้านกำลังงีบหลับอยู่ชุนเอ๋อเอาหญ้าให้ม้าทั้งสองตัว แล้วเดินมานั่งลงข้างๆหลี่เถี่ยต้านซูหยวนอันนั่งยองๆอยู่หน้าประตูศาลเจ้า แล้วมองท้องฟ้าครึ่งเดือนแล้วที่ไม่เจอติงหวันซูหยวนอันเองก็คิดถึงนางมาก ถึงขั้นที่ว่าทุกคืนยาม ฝันล้วนมีแต่นาง อาหวันพรุ่งนี้ข้าก็จะถึงบ้านแล้วขณะที่ซูหยวนอันบ่นพึมพำกับตัวเองอยู่นั้นเสียงพูดคุยและเสียงฝีเท้า ที่อยู่นอกศาลเจ้า ก็ดังใกล้เข้ามา ฟังแล้วไม่น่าจะเพียงสองสามคน พี่เจ้า ท่านว่าเรื่องที่รองหัวหน้าทำเมื่อไม่กี่วันนี้ หัวหน้าใหญ่รู้หรือไม่เขากลับมาแล้วพวกเราจะตายเลยหรือไม่ถุยจะเป็นไปได้อย่างไรรองหัวหน้าส่งคนไปแล้วถ้าหากหัวหน้าใหญ่ไม่มีสิ่งนั้นล่ะ พอแล้วแล้วอย่าพูดเรื่องนี้เลยพวกเราเข้าไปพักอยู่ในศาลเจ้าร้างนี้ก่อนค่อยลงเขาไป ซูหยวนอันรีตาลงจากคำพูดของพวกเขา วิเคราะห์ได้เลยว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนดีอะไรนัก เถี่ยต้านชุนเอ๋อ รีบลุกขึ้น มีคนมา อะไรนะ เถี่ยต้านลุกพรวดขึ้นจากพื้น ส่วนชุนเอ๋อปัดเศษหญ้าที่ติดอยู่บนเสื้อออก แล้วถามว่าอะไรหรือ ชู่อย่าส่งเสียงซูหยวนอัน พาพวกเขาสองคน ไปหลบอยู่หลังประตูวันนี้พวกเราโชคไม่ค่อยดีนัก ชุนเอ๋อและเถี่ยต้านสบตากันไม่เข้าใจว่า โชคไม่ดีที่เขาว่านั้นหมายถึงอะไรจนคนพวกนั้นเดินเข้ามา ในลานของศาลเจ้าได้ยินเสียงพูดคุยของพวกเขาพวกเขาถึงเข้าใจว่าที่ซูหยวนอันบอกว่า โชคไม่ดีนักหมายถึงอะไรนี่พี่ใหญ่ ที่นี่มีรถมาอยู่สองคัน รีบเปิดดูซิว่ามีอะไร ได้เลย ซูหยวนอันมองผ่านช่องประตู เห็นชายคนหนึ่งที่ปิดหน้าด้วยผ้าดำรูปร่างเตี้ย ในมือถือดาบเปิดม่านรถออกคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยพี่ใหญ่เป็นผ้าดูท่าจะไม่เลวด้วยพวกเรารวยแล้วทันใดนั้นก็มีชายที่แต่งตัวเหมือนเขาเข้าไปดูใกล้ๆว่าแล้วเป็นผ้าจริงๆพวกเราเอาไปขายได้ ฮ่าฮ่านึกไม่ถึงว่า วันนี้จะโชคดีแบบนี้ฮือ โชคของพวกเราเคยแย่เสียที่ไหนกันขณะที่คนพวกนั้นพูดอยู่พี่ใหญ่ ผู้นั้นจู่ๆก็หัวเราะขึ้นมา แล้วพูดว่าทำไมพวกเราไม่ตามหาเจ้าของผ้าพวกนี้ เล่ารถม้าก็จอดอยู่ตรงนี้คนต้องยังไปไม่ไกลหรือไม่แน่คนก็อาจจะอยู่ในศาลเจ้านี้นี่แหละ พูดจบสายตาของทุกคนก็ย้ายมายังศาลเจ้า ที่เปิดประตูไว้อยู่พี่ใหญ่เข้าไปดูเป็นอย่างไร ชายที่เปิดม่านรถคนนั้น พูดขึ้น พี่ใหญ่พยักหน้าจ้องประตูศาลเจ้า ที่เปิดแง้มไว้อยู่ หาเจ้าของผ้าเจอคราวนี้สิถึงจะเรียกว่าโชคดีของจริง สุดท้ายคนผู้นั้น เดินเข้าไปในศาลเจ้า จากนั้นก็มีเสียงตุบดังขึ้นราวกับมีของหนักบางอย่างล้มอยู่ที่พื้นทุกคนต่างตกใจ มองไปทางพี่ใหญ่ของพวกเขานี่มันเรื่องอะไรกัน พี่ใหญ่ขมวดคิ้ว ชูมือขึ้นแล้วสะบัดลงคนทั้งหมดก็พุ่งเข้าไปในศาลเจ้า ในศาลเจ้าก็มีเสียงต่อสู้ดังขึ้น พี่ใหญ่ก็พุ่งเข้าไปเช่นกันแต่ละคนจึงตะลุมบอลต่อยตีกัน พูดถึงตรงนี้จู่ๆชุนเอ๋อก็หยุดไป พูดว่า หลังจากนั้นหัวข้ากระแทกกับอะไรบางอย่าง แล้วสลบไปพอข้าฟื้นขึ้นมา พวกเราก็อยู่ในถ้ำแล้วเถี่ยต้านเลือดเต็มตัวนอนอยู่ข้างๆข้าจากนั้นข้าก็เป็นคนประคองเถี่ยต้านกลับมา แล้วเจอกับท่านหมอหูพอดี ดังนั้นชุนเอ๋อไม่รู้ว่าซูหยวนอัน ถูกโจรจับไปหรือหนีไปได้กันแน่ แต่ดูทรงแล้ว โอกาสที่ถูกจับไปนั้น มีมากกว่าติงหวันรอต่อรอให้เถี่ยต้านตื่นขึ้นมา นางก็ถามอีกครั้งหลี่เถี่ยต้าน ได้ให้คำตอบที่แน่นอนแก่นางว่าซูหยวนอันถูกโจรภูเขากระดูกจับไปแล้วหลังจากที่ชุนเอ๋อสลบไป เขาและซูหยวนอันถูกฟันไปหลายแผล จากนั้นซูหยวนอัน อยู่ต้านพวกโจรคนเดียว ให้เขาพาชุนเอ๋อหนีไปและเขาก็แบกชุนเอ๋อวิ่งไปตลอดทางไม่รู้หาถ้ำเจอที่ไหนเขาคิดจะวางชุนเอ๋อไว้ อยู่ตรงนั้นแล้วกลับไปหาซูหยวนอัน ใครจะรู้ว่า ยังไม่ทันเดินออกจากถ้ำเขาก็ล้มลงไปตื่นมาอีกครั้งก็คือตอนนี้เองเขาบาดเจ็บมากหรือไม่ติงหวันถามลีเถี่ยต้านสายหน้าพูดว่าคนพวกนั้นอยากจะจับเป็น จากนั้นค่อยมาข่มขู่พวกเรา ดังนั้นจึงไม่ได้ฆ่าติงหวันโล่งใจ มือที่กำแน่นอยู่ก็ค่อยๆคลายลงพูดเสียงเบาว่าเช่นนั้นก็ดี จากนั้นภาพตรงหน้าก็มืดไปล้มไปข้างหลังเสี่ยวหวัน บทที่139รอคอยข้าจะไปช่วยหยวนอัน นี่เป็นประโยคแรก ที่ติงหวันพูดหลังจากฟื้นขึ้นมา ไม่ได้ติงอวีปฏิเสธโดยไม่คิดพี่เขยเจ้าไปแจ้งผู้ว่าที่เมืองใหญ่แล้วพวกเขาจะช่วยหยวนอัน ออกมา ตอนนี้เจ้ารออยู่ที่บ้าน ให้สบายใจก่อนห้ามไปไหนทั้งนั้น ในท้องติงหวันยังมีทารก อายุ5 เดือนอยู่ไม่ว่าอย่างไร นางก็ไม่ยอมให้ติงหวัน ก้าวออกจากประตูนี้แน่แจ้งผู้ว่าไปก็ไร้ประโยชน์ พวกเขาไม่สนใจหรอกติงหวันพูดอย่างเย็นชาคนพวกนั้นแต่ละคนไม่เจ้าเล่ห์เสียที่ไหน ตอนเอาใจก็เลยแข้งขาเหมือนสุนัขพอเจอปัญหากลับวิ่งเร็วกว่าใครเสียอีก อีกทั้งโจรบนเขากระดูกก็เพิ่งโผล่มา ช่วงเดือน2 เดือนนี้ ก่อนที่พวกหยวนอันจะเจอคนพวกนั้นก็ไม่เคยได้ยินว่า โจรบนเขากระดูกนั้น มีความเคลื่อนไหวอะไรนี่ถือเป็นครั้งแรก ที่ก่อคดีทางการย่อมไม่รู้ที่มาที่ไปของคนพวกนั้น อีกทั้งยังไม่มีหลักฐานย่อมไม่ส่งทหารไปง่ายๆอย่างมากก็แค่ปลอบ2-3 ประโยค ดังนั้นที่ซุนอีไปครั้งนี้ย่อมไม่ได้ผลกลับมา ติงหวันคิดเช่นติงอวีฟังคำพูดของนางแล้วรู้สึกเครียด นางก็เองรู้ว่าโจรกับทางการเกี่ยวโยงกัน แต่นางจะให้ติงหวัน ไปเสี่ยงไม่ได้คนท้องที่ไร้เรี่ยวแรงเช่นนี้ไปที่แบบนั้นเท่ากับ หาเรื่องตายชัดๆข้าไม่สนว่า มีประโยชน์หรือไม่เสี่ยวหวันฟังพี่ศักดิ์คำหยาไปได้หรือไม่ครั้นเห็นติงหวันไม่ตอบติงอวีพูดอีกว่าถือว่าเพื่อเด็กในท้องเจ้า อยู่บ้านดีๆได้หรือไม่ดวงตาของติงหวันขยับ นางลูบท้องตัวเอง ติงอวีเห็นเช่นนั้น ก็คิดว่าติงหวัน เชื่อฟังแล้ว จึงได้คลายใจลงก็เพื่อเด็กในท้องข้าถึงต้องไปช่วยหยวนอัน ติงหวันเงยหน้าขึ้นดวงตาสีดำจ้องมองติงอวีพี่ข้าไม่อยากให้เด็ก เกิดมาแล้วกำพร้าบิดาไม่อยากให้เขาถูกคนอื่นหัวเราะเยาะระหว่างที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ไม่อยากให้เขาแค้นข้าไปตลอดชีวิตข้าไม่อยากหยวนอัน คำสุดท้ายติงหวันไม่ได้พูดออกมา ติงอวีก็เข้าใจว่านาง จะพูดอะไรเสี่ยวหวัน เรื่องเหล่านี้ข้าก็รู้ แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าไปแล้วอาจจะกลับมาไม่ได้ถ้าหากหยวนอันไม่ได้ ถูกจับ แล้วหนีออกมาได้ แต่เจ้ากลับ แล้วเขาจะทำอย่างไรคำพูดนี้ ของติงอวีทำเอาติงหวัน ตะลึงใช่แล้วหากหยวนอันหนีออกมาแล้วนางไม่อยู่หยวนอันจะทำอย่างไรครั้นมองออกว่า นางลังเลใจ ติงอวีถอนหายใจ แล้วกล่อมต่อว่าเสี่ยวหวันข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงหยวนอัน กลัวว่าเขาจะเกิดเรื่อง แต่เจ้าก็ต้องนึกถึงด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไร ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่าง ทางกลับบ้าน อยากจะเจอเจ้าและเด็กเร็วๆอยู่นะติงหวันไม่พูดก้มหน้าลงราวกับกำลังวิเคราะห์ความเป็นไปได้ที่ติงอวี พูดว่ามีมากแค่ไหนดูจากคำพูดของพี่เถี่ยต้าและชุนเอ๋อแล้ว โจรพวกนั้น อย่างน้อยก็น่าจะมี 6-7 คนครั้งที่แล้วหยวน อันทะเลาะกับคน ของซูหยวน หมินที่บ้านตระกูลซู4คนเขายังรับมือสบาย เห็นได้ว่าเขาเองก็มีความสามารถพอตัว แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันพวกนั้นเป็นโจรย่อมไม่กลัวว่าจะมีใครตายแถมในมือพวกเขายังมีดาบอีก นึกถึงตรงนี้ติงหวันหลับตาลง มือที่วางอยู่ตรงขอบเตียงกำแน่น จากนั้นจึงค่อยๆคลายออก ข้ารอได้เพียงวันเดียววันนี้ก็วันที่3แล้ว หากรอต่อไปอีกนางกลัวว่า จะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วจริงๆณเขากระดูกมืดครึ้มพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ เกิดเรื่องแล้วประตูถูกเคาะเสียงดังพานให้สวีต้าหนิว ที่กำลังทาบทับขยับอยู่บนร่างสตรีถอยออกมา โธ่เอ๋ยสวีต้าหนิวดึงกางเกงขึ้นมาด้วยความโกรธ พุ่งไปที่ประตูแล้วเปิดออกปัดโธ่ไม่เห็นข้ากำลังยุ่งอยู่หรืออย่างไรพี่ใหญ่ เกิดเรื่องขึ้นจริงๆแล้วเจ้านั่นหนีไปแล้วหนีไปแล้วสวีเอ้อหนิวร่างกายสั่นเทาพูดติดอ่างขึ้นมา คนขาหักคนหนึ่งหนีไปก็หนีไปแล้วข้ายังคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรสวีต้าหนิวเห็นท่าทางน้องชายตัวเองเป็นเช่นนั้นก็โกรธขึ้นมา แล้วตะโกนเสียงดังว่าดูท่าทางขี้ขลาดของเจ้าสิ ยังมีเรื่องอะไรอีก พี่ใหญ่ซุนกลับมาแล้ว สวีต้าหนิวตะลึงสวีเอ้อหนิวมองเขาด้วยความหวาดกลัว ผ่านไปอยู่ครู่หนึ่งสวีต้าหนิวถึงหาเสียงของตัวเองกลับมา ซุนเฉียงกลับมาแล้ว บทที่140ใจสื่อถึงการภายในถ้ำแห่งหนึ่งบนเขากระดูกซูหยวนอันข่มความเจ็บปวดฉีกชายเสื้อเป็นแถบผ้าผืนหนึ่งวางสมุนไพรที่เคี้ยวละเอียดลงบนแผล แล้วใช้แถบผ้ามัดไว้บนขาอย่างแน่นหนากินผลไม้ป่า ที่อุตส่าห์หามาได้2ลูกซูหยวนอันมองผ่านกิ่งไม้ ที่เขาใช้บังปากถ้ำ ดูท้องฟ้าที่อยู่ข้างนอก ตอนนี้เป็นเวลากลางดึกพอเห็นดวงจันทร์บนท้องฟ้าอยู่รางๆจู่ๆซูหยวนอัน ก็คิดถึงติงหวันมากคิดถึงอาหารที่นางทำ คิดถึงท่าทางของนางยามนั่งอยู่หน้าโครงปักผ้า คิดถึงท่าทางยามนาง อ่านหนังสือภาพ ให้ลูกในท้องฟังซูหยวนอัน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า จะมีวันหนึ่งที่เขาจะคิดถึงคนคนหนึ่งมากเพียงนี้ คิดถึงจนอยากจะรีบบินไปอยู่ข้างๆนางเดี๋ยวนี้เลย เขาไม่รู้ว่าเถี่ยยอต้าและชุนเอ๋อ ได้กลับไปที่เมืองหรือไม่และไม่รู้ว่าติงหวันจะรู้เรื่อง ที่เขาเกิดเรื่องหรือเปล่าแต่ว่านางไม่รู้ก็คงดี หากเป็นเช่นนั้นนาง จะต้องร้อนรน แล้ววิ่งตามหาเขาเป็นแน่ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ไม้เอกขาไม่อยากเห็นไม่ช้า ความรู้สึกง่วงงุน ก็เข้าปกคลุมซูหยวนอัน เขาจึงหลับไปบนกองหญ้าแห้งเขาฝันยาวนาน ในความฝันเขาในตอนเด็กถูกหยางซื่อทุบตีด่าทอ ส่วนพี่ใหญ่ซูหยวนกัวและซูหยวนหมินยืนหัวเราะดูเขาอยู่ข้างๆมีแต่พี่สามซูหยวนเหิง ที่วิ่งมาดึงเขาไปแล้ววิ่งหนี เสียงด่าทอของหยางซื่อ ดังไล่หลังมา ทว่าพวกเขาไม่ได้ยินอะไร วิ่งไปอยู่ตลอดวิ่งไป แล้วภาพก็เปลี่ยน มาเป็นภาพในวันนั้น ที่ซูหยวนเหิงถูกฝังหยางซื่อดึงหูเขาร้องให้ไปพลาง ด่าทอไปพลางด่าว่าเขาเป็นตัวโชคร้าย บอกว่าคนในบ้านสักวันจะต้องตาย เพราะความโชคร้ายของเขา หากแต่เขากลับมองไปข้างหน้าด้วยแววตาเหม่อลอย ยืนอยู่ตรงนั้นปล่อยให้หยางซื่อ ด่าไปตอนนั้นเขาเพิ่ง10 ขวบ จากนั้นเขาก็ฝันถึง ตอนที่เขาทำงานให้คนในเมืองเงินค่าจ้างถูกหยางซื่อเอาไปจนหมดแม้ในวันที่อากาศหนาวจัดก็ยังให้เขาไปทำงานในเมืองไม่ให้เขากลับบ้านยามหิวก็ได้แต่อาศัยผู้อื่นจุนเจ้ยเหลือ เขาฝันถึงตอนที่ตัวเอง แย่งอาหารสุนัข ตอนหลังถูกคนช่วยไว้กลายเป็นเพื่อนเล่นของนายน้อยในตระกูลหนึ่ง แต่เสียดายที่ร่างกาย ของนายน้อยคนนั้นไม่สู้ดีนัก จึงจากไปอย่างรวดเร็วคนในตระกูล นั้นเศร้าเสียใจมาก จึงย้ายบ้านไป ตอนจากไป ได้ทิ้งเงินมากมายไว้ให้ซูหยวนอัน ตอนนั้นเขาอายุ15ภาพเปลี่ยนไปอีกรอบท่านพ่อของเขา บอกว่าเขามีคู่มั่น ให้เขากับพี่ใหญ่ ไปสู่ขอที่บ้านตระกูลติงอาจเพราะเคยอยู่ บ้านนายน้อยมาหลายปี หัวของเขาก็พลอยสูงตาม เมื่อเห็นติงหวัน ที่นั่งหน้าแดงอยู่บนเตียงนั้นการตอบสนองแรกของเขาก็คือถอนมั่นอย่างไรเสีย บ้านติงก็มีความคิดเช่นนี้เหมือนกัน แต่พอมองดวงตา ของติงหวันแล้วเขาก็ยังมิได้พูดประโยค นั้นออกมา หลังจากนั้นถัดมา ก็คือเรื่องราวต่างๆหลังจากพวกเขาแต่งงานกันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกระทันหัน ของติงหวันและการร่วมมือกันระหว่างผู้ดูแลหลิวกับพวกเขา สุดท้ายเขาฝันว่าหลังจากติงหวันรู้ว่าเขาถูกโจรภูเขาจับไปก็พยายามจะมาตามหาเขาให้ได้ แล้วก็ถูกติงอวีขัง อยู่ในบ้านน้ำตาไหลอาบหน้าซูหยวนอัน อยากจะยื่นมือไปกอดนาง แต่ก็กอดไม่ถึงเขาร้อนรน มองดูติงหวันผอมลงเรื่อยๆวันแล้ววันเล่าทว่าเขากลับมิเคยได้กลับไป สุดท้ายเขาเห็นติงหวันนอนซมอยู่บนเตียงลูบท้องมองดูนอกประตู ปากพร่ำเรียกชื่อเขาอยู่ตลอดครั้งแล้วครั้งเล่าเขามองจนรู้สึกปวดใจ หากทว่ามีอาจสัมผัสนางได้เลย สุดท้ายเหมือนติงหวันจะทนไม่ไหวค่อยๆหลับตาลง มือที่ลูบท้องอยู่ก็ปล่อยลงข้างเตียงไม่มีลมหายใจอีกอาหวันซูหยวนอันร้องลั่นตื่นขึ้นมา ด้วยความตกใจเหงื่อเกาะพราวเต็มหน้าผากเขามองดูรอบๆอีกครั้งโชคดีที่นี่เป็นเพียงความฝัน ซูหยวนอัน มองดูท้องฟ้าข้างนอกอีกครั้ง ฟ้ายังไม่สว่างอาหวันเจ้ารอข้าข้าจะรีบกลับไป ต้องรอข้านะขณะเดียวกันที่เมืองชิงเหอติงหวันนอนอยู่บนเตียงขมวดคิ้วแน่นสีหน้าขาวซีด ร้องตะโกนไม่หยุดว่าหยวนอัน หยวนอัน อาเสียงร้องตกใจติงหวันตื่นขึ้นมา หอบหายใจลุก ขึ้นนั่งมองดวงจันทร์ที่อยู่ข้างนอกจู่ๆนางรู้สึกว่าเด็กในท้อง กำลังเตะนางอยู่ นางก้มลงเอามือลูบท้องราวกับกำลังปลอบเด็ก ที่อยู่ในท้อง เป็นเด็กดีนะลูก แม่จะตามหาพ่อเจ้ากลับมาให้ได้ หยวนอัน เจ้าต้องรอข้านะ ต้องรอข้า